สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้านะครับพี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่องถามเข้ามาหลายนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่จากนครพนมพี่น้อง เดี๋ยวพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นนะครับผม ว่าจากนครพนมเพิ่นส่งมาให้หรือยังนะครับ โอ้ แก้วสารพัดนึกบ่าวเฒ่าพี่น้องครับ เอามาจากบ้านมาดามนะครับ ลงไม้แยกกระถาง ถืกแดดหลายบ่ท่านผู้ชมนะครับ มันท่านนี่ติดมันเหี่ยวนะครับ ปีหนึ่งจากนครพนมท่านผู้ชมนะครับ เพิ่งหลุดแค่สองงวดนะครับ เพิ่งหลุดแค่สองงวดพี่น้องนะครับ เอางวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ จังไปฟังนำกันว่าเพิ่นได้มาหรือยังนะครับ จากนครพนม อันนี้ต้นไทรนะพี่น้องครับ จากร้านเพิ่นนะครับ ไทรคอมแพค เพิ่นว่าไทรคอมแพคนะครับ บ่าวเฒ่าว่าจะมาใส่อีกจักต้นอยู่พี่น้อง จักต้นหรือสองต้นพอดีนะครับ ต้นไทรนะครับ บ่าวเฒ่าว่าเข้ากับหน้าบ้านอยู่ครับท่านผู้ชม พอได้ร่มรื่นเนาะพี่น้องเนาะ สบายตา เอาเดี๋ยวไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นำกันนะครับผม ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ ไปถามเพิ่นนำกันว่าจากนครพนมมาหรือยังนะครับ แดดแล้วพี่น้องครับ ฝนบ่ตกสองมื้อแล้ว บรรยากาศฮ้อนอย่างเดียวบัดนี้ ท้องฟ้าโปร่งใส แดดแหละครับ ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ มืดครึ้ม มีแต่ฝน ฮ้อนแล้วบาดเนี่ยนะครับ อากาศฮ้อนแล้ว เอาคุณพ่อจะไปทางไหนคุณพ่อ
มาแต่นั่นละ
มาแต่ไปเฮ็ดอันบ่พ่อ
เออ มาแต่หน้าเลยมาแว่แจกแต่กิบกัน
<laughs> คุณพ่อเซียนไชยา เดี๋ยวตัวใดพ่องวดเนี่ย หมานบ่ ไปทางไหนมาแต่เช้าเจ๊ลอตเตอรี่
อันไปอบรมค่ะ
<laughs> อบรมหยัง
อบรมไทยดี
อ๋อ คือได้อบรม
การเข้าอันคอมเข้าหยังเพิ่น
เอาสวัสดียามมื้อเช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้า สู้ต่อท่านผู้ชมบ่มีถอย
บ่ถอยแล้วเนาะ
บ่มีถอย
สโลแกนสู้แต่ไม่ถอย
สู้แต่ไม่ถอยเอาปีหนึ่งหลุดสองงวดอยู่ดอกเลขวิ่งเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ เพิ่นว่าจังได๋ ฝากขอโทษ FC บ่เห็นมาเมื่อวาน
ขอโทษ ขอโทษหลายๆ มันบ่เข้าเนาะ
เออ มันบ่เข้า
บ่เข้าเลยดิ บ่เข้าเลย
เนาะ ธรรมดาเลขวิ่งธรรมดาเพิ่น
ขอโทษหลายๆ
เลขวิ่งธรรมดาเพิ่นนี่บ่หลุดเด้
หลุด แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ สู้ซอยกัน
สู้ สู้นำกัน
ผ่านบ่ผ่านกะนั่นล่ะเนาะ สู้ไปนำกันนี่ล่ะ เจ๊ก็ใจสู้ ใจสู้ดิ
<laughs> จะมา FC ฝากว่า เอาไปถามเจ๊เพิ่นแหน่มาหรือยังเนาะครับเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้ว บ่ เดี๋ยว
เออ เอาเดี๋ยว
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไปไสมาก่อนมื้อเช้าเนี่ย เอา
มื้อเช้านี่
อบรม
ไปอบรมไอดี
อีหยังเนี่ย
ก็เลยได้อันนี้ โป่งอีปู
โอ้ พี่น้อง
ห้วย ผู้ละคนกินกับข้าวพุ่น
อ๋อ เด้ ไอดีเฮ็ดอันนี้บ่
โป่งอีปูฮะ
อ๋อ โป่งอีปู
ไอดี เงินหมื่นอีหยังของรัฐบาลเพิ่นนี่ล่ะมันมาถึงหมู่บ้านเฮาแล้วเพิ่นให้ลงในนั่นเพิ่น
เออ ครับ ในโทรศัพท์ อุ้ย ของอีปู
ของอีปู
บ้านเฮา
แซ่บเด้
ครับ เอา เจ๊จะเฮ็ดหยังก่อน
เดี๋ยวเจ๊เอา จังไหน ข้าวเดียวแป๊บนึง แป๊บนึง
โอเค เอาถ่าเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นก่อนพี่น้อง มาแล้ว เอาถามพ่อเซียนไชยาก่อนพี่น้อง งวดนี้ไหมพ่อ งวดนี้ 2 กับ 1 อีกบ่
เออ
โอ้ นี่ครับ
รับประกันว่าล้านเปอร์เซ็นต์บ่พลาด
โอ้ 2 กับ 1 นี่งวดนี้
เออ เลขติดนี่
ผมมักอยู่ที่พ่อติด 1 นี่
จักสิ 1 จักสิ 2 จักสิบน จักสิล่าง
โอ้ เอา
คุณผู้ชม
พ่อเซียนไชยา
พ่อเซียนไชยา
พ่อเพิ่นพอดี
ตัวใดก็พ่อ ตัวใดก็
2 กับ 1
2 กับ 1
2 กับ 1 ท่านผู้ชม พ่อเพิ่นฟันให้เลย
คันสิไปเอาก็เอา 5115
นาน โอ้ เอา
เออ
เนาะครับ
2 นี่ 2 นี่ก็เอา 2332 ซะ
ครับ
เพราะว่า
สอง เอาเลขพี่น้องมาดีเนาะพ่อเนาะ
เออ คิดว่าเลข 3 งวดมันต้องมาอยู่
เลข 3 ต้องมา
เออ
คันมา มาคู่กับ 2
เออ มันก็ มันบ่หนีกัน
โอ้ ผมมัก 1 อยู่พ่อ ผมมัก 1 นำพ่อเซียนไชยาอยู่ท่านผู้ชม
คือ 1 1551 ไม่แค่นี้ จะไปซื้อตัวอื่นซื้อเอาโลด
ครับผม
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม
เออ ซื้อหลายก็สิได้หลายอยู่ดอก <laughs> ซื้อน้อยก็สิถืกน้อย
พ่อเซียนไชยาฟันให้เลย 1551 ถ้า 2 มา 2332 เนาะพ่อเนาะ
เออ มัน เอา เพราะว่าเลขวิ่งมันบ่พลาดจักเทื่อเลขติด
ครับ
เลขหนึ่งงวดนี่มันได้ 1 กับ 2 งวด
ครับผม เลขวิ่งพ่อ
บ่ผิดจักเทื่อ ปีหนึ่งสิผิดอยู่ประมาณ ถ้ามันผิดก็ผิดงวดเดียว ปีหนึ่ง
ครับ
เลขวิ่ง
เอาท่านผู้ชม ผู้ใดมักเลขพ่อเซียนไชยา 1 กับ 2 วิ่ง เด่นให้เม็ดเดียวคือ 1551 รองคือ 3223 เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณครับพ่อ
บ่รับ
เจ ให้เจเพิ่นมาพี้ นั่งพี้บาดนั่งใส
ต้องดองอีปูนี่บ่
ดองอีปูก็ได้ หรือมุมนั้นก็ได้ มุมนั้นก็ได้ ผมจะได้เขียน มุมเก่าเฮาพุ้นละ <laughs> เอาโซ่ดองอีปู ไปได้มาได้ใส่ดองอีปู
ค่ะ
ไปได้มาได้ใส่ดองอีปู ป้าดพี่น้อง
โอ้ย แซ่บ
มาฟังแม่ลอตเตอรี่ตอน
ครับ เอาหันพัดลมไปทาง
บ่เป็นหยังค่ะ
เพิ่นฮ้อน เหนือเหงื่อแตก
เดี๋ยวลมเย็น
เจหันหน้ามาพี้บาด
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ ก็ขอโทษเอฟซีหลายๆ เด้อ บ่เป็นหยังดอก มันหลุด อุ้ย บ่เข้าจักโตเนาะ
ค่ะ
ขอโทษหลายๆ
สู้ต่อบ่มีถอย
สู้ สโลแกนสู้แต่ไม่ถอยนะคะ
มื้อนี้
สโลแกน
มื้อนี้คือสดใสแท้มื้อนี้
เอ้า มื้อนี้มาแต่ไปอันฟังเพิ่นอบรมไอดี เพิ่นว่าโหลดแอปโหลดหยังค่ะ แต่ก็บ่เป็นดอก อาศัยลูกอาศัยหลาน แต่ว่าคำเว้าเก่งปานหยัง
เอาท่านผู้ชม ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วค่ะ ตัวเดียวโดดๆ
ตัวเดียวโดดๆ
มาบัดนี้บ่คือบ้านคือเมืองเขาได้บักห้าว่าซั่น
ห้า
ห้าตัวเดียว ห้าตัวเดียว
ให้ห้ามาก่อน
ค่ะ ให้ห้ามาก่อน
ครับ
แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยเอฟซีหลายๆ
ครับ
ก็สู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ถืกบ่ถืกก็บ่ว่ากันล่ะเนาะ
ค่ะ
คือก็อยากก็อยากเด้ แต่เจ้ลอตเตอรี่ก็คือกัน
เลขวิ่งเพิ่น
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ
เลขวิ่งเพิ่นน่ะปีหนึ่งเพิ่งหลุดงวดที่สองเนาะ ปีหนึ่งหลุดสองงวดแล้วพี่น้อง
หลุดแบบบ่เข้าเลย คืองวดนั่นเลย
หลุดคักหลุดแน่
หลุดคักหลุดแน่
คือสามตัวบ่มีเลยจักตัว เอาพี่น้อง
เพิ่นกะว่าโทรมาหมู่บ้านนี่ล่ะ ยามมื้อแลง แต่ว่ามันก็เดิก ก็บ่ได้เอิ้นบ่าวเฒ่า
ครับ
ก็เลยอันว่าตอนเช้าเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเกิดกับเขากลับไปกับบรรยากาศมันไปอบรม อบรมการโหลดแอปโหลดหยัง มันก็เลยซ่า ที่จริงจะเช้าพุ้นละ ค่ะ เพิ่นก็ให้มาหาซื่อ
จับคู่ตัวใดเจ๊
50 51 59 ค่ะ
50 51 59 ให้หามา
กระจายเลย
เออ 50 51 59 50 มาหลอกหลอนบ่าวเฒ่าอีกแล้ว <laughs> กับเจ๊ลอตเตอรี่
โอ้ย บ่ถิ่มศูนย์กับเก้า
ได้ยังไม่กิน โอ้ โครงอีกระปู
โอ้ย ต้มปู ผู้ลางคนกินกับเขาที่เด็กน้อยแหม นี่บรรยากาศคือฮอดตอนเฮาน้อยๆ
แต่ว่าบางวันนี้เดี๋ยวหาเลย มักหา
50 มา 51 59
พี่น้องเพิ่นมักหามา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ โอ้ มาตรงกับพ่อเลขพ่อเซียนไชยาแท้
เอามาหนึ่งหั่นบ่
เออ เอา เพิ่นว่าเลข
บ่ได้นัดกันเด้อค่ะ
เพิ่นให้เลขวิ่งเพิ่นเมื่อกี้นี่
1 กับ 2
1 กับ 2 พี่น้องนะครับ พ่อเซียนไชยา พ่อเพิ่นพอดี
จับคู่ให้เพิ่นมี 15
เพิ่นว่าฟันเลย 15 51 ถ้า 2 คือ 23 32 ท่าน อ๋อ
โอ้
พ่อเซียนไชยา
จ้ะ
อุ้ย มาเข้ากันคัก
มาตรงกันคักท่านผู้ชมนะครับ ธรรมดานี่พ่อเพิ่นนี่คันบ่มั่นใจพ่อเพิ่นบ่บอกเด้ พ่อเซียนไชยา
บ่อยเพิ่นบ่ค่อยเว้าเด้อมื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดีเด้อนั่น
เพิ่นบ่เว้า เพิ่นแวะมาจังได๋มื้อนี้ถามเพิ่นพ่อเพิ่นว่า เอ้า งวดที่แล้ว 12 เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นตัดพ่อเพิ่นว่า
ค่ะ
งวดนี้จังได๋คือว่าคันเพิ่นจังซี่ล่ะท่านผู้ชม ถ้าพ่อเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ ถามเพิ่นนี่เพิ่นจะบอกเลย
แม่น
1 กับ 2 ว่าซั่นเพิ่นว่า
ปกติเราบ่ค่อยเว้าเด้เนาะ
มักนำเพิ่นบ่บ่าวเฒ่ามักบ่
มัก 15 ยังว่าบอก
เดี๋ยวเด้อ
นี่ตรงกับไอ้
ท่านผู้ชม
ตรงกับของไอ้จากนครพนม เอาปิดพัดลมกันพี่น้อง เอา
นั่ง เอา โอ้ โอ้ โอ้
ครับ
ขอโทษหลายๆ ค่ะ
ลมมันจะเข้าอาจจะเสียงดังนะครับ พี่น้อง เอาเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชม เอาเขียนให้นะครับ
อยู่ไปนำกันนี่แหละค่ะ
เจ๊ลอตเตอรี่ เจ๊ลอตเตอรี่นะครับ จากนครพนมบ่
แม่นค่ะ
งวดที่ 1 ครับท่านผู้ชม เพิ่นให้วิ่งมา
5
วิ่ง 5 50 51 59 ครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วเด้อนะครับ เอฟซีก็ถามมาหลายนะครับผม เอฟซีถามเขามาหลาย ว่าบ่าวเฒ่าถามเจ๊ลอตเตอรี่หรือยัง จากนครพนมเพิ่นมาหรือยังครับ เพิ่นว่าท่านได้มาก็มานี่แหละครับ ผมมาหาพ้อกันอยู่ซุมื้ออยู่ กันเพิ่นมาจากตลาด
ค่ะ
เอา
ลอตเตอรี่ยังบ่มาบ่แม่
มามื้อนี้ค่ะ
เอา
ลูกสาวมาส่งฮอดมื้อนี้
เอานี่ไว้ให้ในเด้อเนี่ย
เอาเป็นเซตเลยบ่ จังซี่บ่
เอา เดี๋ยวเอา 59 นี่ก่อนเจ๊
ค่ะ
เอา 59
ค่ะ
นะครับ เอา 59 สั่งเจ๊เอาไว้ก่อน
เอาเบิดเลยบ่
เอา 59 95
ค่ะ
เพราะว่าตรงกับเลขครูบาวัดป่าฝันนำ ว่าเพิ่นมาเขียนใส่ดินนะ ให้ 59
เดี๋ยวให้ขำๆ จักหน่อยนี่นะ
จังใดคือว่าขำ
ก็สิว่าบ่าวเฒ่ามันยัง
59
59 เบิดปี แต่ว่าเรามีกำลังใจซื้ออีหลีเด้ ตั้งแต่เรามาอยู่บ้านนี่จะ 2 ปี 59 บ่พลาดจักเทื่อกับ 05 แต่บ่มีรถก็ซื้อ
ตั้งแต่ลงรถเหมามาตั้ง
เอา 05 กันอันใดอยู่เดิครับท่านผู้ชม 05 ก็มาดูดิพี่น้อง ปีที่แล้วนี่หังมาดู
บ่ มันเป็นเลขไอดอล เราก็บ่จัก เรามักมากในใจเราตลอด อันนี้เราบ่ได้อันนั้นเด้ เราสิสั่งตลอดค่ะ ก็เป็นกำลังใจ
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เอาแค่สองคู่ไว้รุ่นนึง แต่ว่างวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้มักเพราะว่าตรง
ตรงกับ
ตรงกับเลขครูบาวัดป่า
ค่ะ
นะครับ เลขครูบาวัดป่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝันผู้เฒ่ามาเขียนใส่ดินให้ล่าง 59 นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 5 51 15 นี่ตรงกับพ่อเซียนไชยานะ พ่อเพิ่นว่า 1 กับ 2 ถ้าวิ่งของเพิ่น 1 กับ 2 15 51 ตัวเน้น ถ้า 2 มา 2 กับ 3
แม่น
23 32 ของพ่อเซียนไชยาพี่น้อง มาแล้ว เจ๊ลอตเตอรี่นะครับ จากนครพนม
ค่ะ
สู้ไม่มีถอยนะครับผม
สโลแกนสู้แต่ไม่ถอย
โอ้นะ
สู้ไม่ถอยค่ะ
ครับ
จะสู้จนตายนี่จากป่าพุ่นละ
เอาผู้ใดเป็น FC เจ๊ลอตเตอรี่ครับ จากนครพนม
ถืกบ่ถืกก็จะเป็นหยัง บ่มีก็หามาซื้อ
เพิ่นฝากขอโทษมาบ่
ขอโทษมาหลายๆ เพิ่นว่ามันบ่เข้าจักโต อันนี้ความจริงเนาะค่ะ ก็เว้าชัดเจน คือมันบ่เข้าจักโต มันคล้ายๆ งวด 11 นี่ล่ะ นี่งวด 2 ปีหนึ่งนี่หลุดแล้วนี่
สองงวดแล้ว เออ
ค่ะ ปกติ
เอา
งวดหนึ่งก็เข้า
ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่ครับ จากนครพนม พ้อกันคลิปหน้า ท่านผู้ชม
สู้ๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ